พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด Demon 150 GR ครั้งแรกในเมืองไทย กับ Sport Full Fairing ล้อ 14 นิ้วจากค่าย GPX นี่คือการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ของ GPX ในการสร้างความแตกต่างจาก Demon 150 GN Mini Sport รุ่นก่อนหน้าที่มาด้วยสโลแกนที่ว่า King of Mini Bike หรือขีดสุดของ Mini Bike นั่นเองครับ ก็จะเห็นว่านะครับการเปิดตัว Demon 150 GR ในครั้งนี้ ไม่ได้มีการใช้คำว่า Mini Bike หรือ Mini Sport แม้แต่คำเดียว มันคือ Sport Full Fairing ล้อ 14 นิ้ว ครั้งแรกของเมืองไทย กับการสร้างภาพที่แตกต่าง เป็นการยกระดับที่เหนือชั้นขึ้นมา ให้เทียบเคียงกับรถสปอร์ต 150 cc ล้อ 17 นิ้วนั่นเองครับ นับเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของ GPX ก็ว่าได้ กับการเปิดตัวรถสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด ด้วยดีไซน์ที่มีความแหลมคม โฉบเฉี่ยว ร้อนแรง ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วๆไป สร้างความตกตะลึงด้วยการเปิดตัวในงาน Motor Expo 2017 ที่ผ่านมา โดยมี 2 แบบให้เลือกกันก็คือ 1. Luxury Series เป็นเฟรมดำ แม็ก 14 นิ้ว สีดำเช่นกัน มี 3 สีให้เลือกก็คือสีแดงคันนี้ สีเทาด้าน และก็สีเทา ราคาอยู่ที่ 63,800 บาท แบบที่ 2 ก็คือ Sport Edition Series เป็นสีทูโทนครับ มีเฟรมสีแดง แม็ก 14 นิ้ว สีทอง และมี 2 สีให้เลือกก็คือ แดงขาวและเทาด้านขาว วางราคาอยู่ที่ 64,500 บาท แพงกว่ากันเพียงแค่ 700 บาทเท่านั้นเองครับ พิเศษสุดในงาน Motor Expo ครั้งนี้ก็คือ ใครที่จับจอง 2,000 คันแรกนั้น รับยาง Pirelli ติดรถไปเลยครับ และนี่ก็คือ GPX Demon 150 GR มิติใหม่ของการขับขี่ Sport Full Fairing 114 นิ้ว ครั้งแรกของเมืองไทย ยอดจองในงานครั้งนี้จะถล่มทลายแค่ไหน ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ